แทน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  ลูกห่านพันธุ์จีนครับ ร่าเริงนะครับ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านครับ อยู่กับผมและลูกห่านพันธุ์จีนนะครับ ถามว่าห่านเขาเลี้ยงทำไมครับ เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านกำจัดวัชพืช เลี้ยงไว้เพื่อบริโภค เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามนะครับ กำจัดวัชพืชอย่างไรครับ ถ้าท่านมีพื้นที่รกร้างว่างเปล่า ท่านเอาห่านไปปล่อยสัก4ตัวนะครับ ให้มันอาศัยอยู่ที่นั่นนะครับ มันกินหญ้านะครับ มันกินหญ้าเป็นหลักก็ว่าได้นะครับ ถอนแล้วก็เดินแล้วก็นอน แล้วก็ขี้อยู่ตรงนั้น จนหญ้านี่ตาย เดินทับหญ้าเดินกินยอดหญ้า ถอนหญ้าจนเหี้ยนเตียนเลยครับ ต่อมานะครับ เฝ้าบ้านยังไงครับ เมื่อมีคนที่มันคุ้นชินเห็นกันอยู่บ่อยๆ อย่างเจอผมตอนตั้งแต่เด็กเนี่ย มันก็จะไม่ร้องครับ แต่ถ้ามันเจอคนแปลกหน้าแล้วก็ อกอัก อกอัก ตลอดเวลาเสียงดังมาก ตัวเดียวก็เสียงดังนะครับ ดังจริงๆนะ ต่อมานะ ห่านเนี่ย เมื่อรวมตัวกันเยอะๆเนี่ย แม้แต่หมามันก็ยังสู้นะครับ อย่าว่าแต่งูเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เลี้ยงไว้สู้งูได้ครับ งูจะไม่ค่อยกล้ามานะครับ เรื่องการบริโภคเนื้อห่านนะครับ เคยมีร้านพะโล้ห่านติดต่อผมมานะครับ ปีหนึ่งนะครับ ว่าเนื้อห่านขาดตลาดนะครับ ขาดตลาดชนิดที่ว่าไปร้านห่านพะโล้มีแต่เป็ดพะโล้ครับลองคิดดู แล้วก็เอเชียทีคนะครับ เคยติดต่อผมมานะครับ ว่าต้องการห่านวันละเป็น100ตัวนะครับ ซึ่งผมทำให้เขาไม่ได้ครับ มีเจ้าใหญ่จากประเทศจีนนะครับ แบรนด์เนมเลยครับ มาทำห่านย่างฮ่องกงครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังหาให้เขาไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ วันละ100ตัวครับ แค่ลูกห่านนะครับ ออกเป็นช่วงครับ ช่วงที่ได้เยอะๆก็เป็นพันตัวแล้วครับ แต่ช่วงที่ไม่มีก็ไม่มีเลย ไม่มี ถึง 8 เดือน แต่มีแค่ 4 เดือนท่านลองคิดดูนะ เพราะฉะนั้นห่านไทยยังขาดตลาดนะครับ เอาไปแพร่พันธุ์ เอาไปขยายพันธุ์ เอาไปต่อยอดนะครับ ใครมีไอเดียดีๆ ส่งข้อมูลกันมาบ้างนะครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับ สำหรับลูกห่านในวันนี้